กลุ่มแรกผ่านมาครับ ทู by ทู ครับ เดี๋ยวดูช่วงออกตัวหน่อยฮะ การแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar จี ที เอ็ม เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ออกตัวไปแล้ว โอ้โห แล้วดู เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับทะยานขึ้นมาเป็นผู้นำได้ครับ แต่ข้างหน้าเป็นโค้งขวาและซ้าย เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับ กากากากรายดีนี่ครับ ขึ้นมาเป็นผู้นำครับ โอ้โห จังหวะออกตัวยอดเยี่ยมจริงๆ จี ที เอ็ม ก็ออกมาแล้วครับ อาซาอีกนำอยู่ครับ เจ้าของโพรักษาตำแหน่งได้ดี แล้วก็ขึ้น turn สองไปครับ ขึ้นเขาไป มีเบียดช้างเล็กน้อยครับตรงนี้ แล้วนานดี้เนี่ยตกไปอยู่ถึงอันดับที่สี่เลยนะครับ โดนมานัทกุลปาลานนท์บล็อกอยู่ครับ โอ้โห นี่ครับมาที่ turn สิบแปดแล้ว แต่นานดี้ดู speed จะจี๊ดจ๊าดกว่าเล็กน้อย แต่เดี๋ยวดูครับจะขึ้นได้หรือเปล่า เข้าสู่ทางตรง อากาสนานดี้ดูดเข้ามา ดูดเข้ามาครับ โอ้โห แต่เล็กซัส อาร์ ซี เอฟ ยืดออกไปได้หน่อยนึงฮะ ไม่ถึงครับ รอบนี้ยังไม่ได้ครับนันดี้ ไปพลาดเองในจังหวะออกตัวเนี่ยแหละครับ เสียหายเลยหล่นไปอยู่ถึงอันดับสี่ครับ ต่อเป็นขบวนรถไฟครับ ติดเล็กซัส อาร์ ซี เอฟ อยู่ตรงนี้แหละครับ มาที่ ปอร์เช่แฮร์พิน จากขนาบออกมา พยายามโยกครับ โอ้โห โอ้เขี้ยวจริงครับมานัทแต่จริงๆแล้วมัน swap ได้ครั้งหนึ่งเสียบเข้ามาทิ่มที่โค้งสิบแปดขึ้นนำได้ไหมครับ บล็อกอยู่แล้วเร่งออกจากโค้งสิบเก้า โอ้โห ตามอยู่สามรอบครับ กลุ่มหลังตรงนี้ครับ อาซาอิครับไล่ขึ้นมาแซงรถ จี ที สาม ได้ครับ ของวินเซนเต้ ห้าสิบห้า ครับ Audi อาร์ แปด ยังเป็นผู้นำในคลาส จี ที เอ็ม ครับ ขณะที่มั่นคงไล่จ่อเข้าไปที่อัครพงศ์ไม่ถึงครับ อยู่ในช่วง สิบ นาทีแรกของการแข่งขันครับ วินเซนเต้ รั้งกลุ่มนี้ไว้อยู่ครับ โอ้โห เอาขึ้นมาจนได้ครับ เสียบมาที่ turn สิบแปด ตามมาสองคันเลยครับ โอ้โห มั่นคงบอก เอ็กไปไหนเดี๋ยวพี่ไปด้วยครับ ไม่งั้นจะโดนฉีกออกไปครับ คู่นี้ชิงอันดับสองในรุ่น จี ที เอ็ม ครับ ขณะที่แดเนียลบิลสกี้ครับ พยายามไล่อันเดรียอยู่โดยแข่งหมายเลขสิบเอ็ดครับ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ เอา โอ้โห ตัดมาอีกทีหนึ่งครับ หมายเลขเจ็ดสิบแปด สุทธิรักษ์บุญเจริญ นี่ครับ ชนเข้าไป เอาละครับ การแข่งขันกลับมาดวลกันต่อครับ การกีฬาดีนี่ครับ Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ออกตัวมาได้ดี ตามด้วย Audi อาร์ แปด Evo สองคันครับ Daniel Bilski และอากาสนันดี้นักขับชาวมาเลเซีย นี่กลุ่มหลังครับ จี ที เอ็ม
จี ที เอ็ม ก็แรงเหมือนกันเมื่อกี้นี้นะครับ
อากิโรอาไซครับ เป็นผู้นำในคลาส จี ที เอ็ม ตามด้วยอัครพงศ์อัคนีนิโรธใน Lexus อาร์ ซี เอฟ ครับ แดเนียลบิลสกี้ไล่ตามเข้าไปครับ นันดี้อยู่อันดับสาม เข้ามาที่โค้ง สิบเจ็ด จะเสียบขึ้นมาโอ้โหแดเนียลบิลซี่ครับเปลี่ยนลายแล้วขึ้นมาแต่ข้างในครับ
โอ้โห
โอ้โหลายนี้ของแดเนียลบิลสกี้ครับจ้องดูนาน
เออเสียบก็ไปได้
ขึ้นมาเป็นผู้นำได้สำเร็จครับแล้วข้างหลัง
ครับผม
Audi อาร์ แปด อีกคันหนึ่งมาครับ
โอ้โห อย่างนี้ถ้าเกิดว่า อาร์ แปด ขึ้นอีกคันหนึ่งนี่กลายเป็น teammate team order เลยนะเนี่ย
เอาครับปากทพิษเปิดแล้วนันดี้เสียบขึ้นมาแล้วขึ้นมาจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห สองคันครับ ตอนนี้ บี Quick ครับทำได้แล้ว
balance ดีจริงๆครับ Audi อาร์แปด
อ่า สิบเก้า เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วครับเป็นคันแรกเลยครับ
เจ็ดเจ็ด สลาวุธก็เข้ามา
ใช่ครับ
โอ้โห
ห้าสิบห้าเข้ามาครับ Audi อาร์แปด
เอ อ
อีกคันหนึ่งครับสิบเจ็ดก็เข้ามาครับนะจากหันติเกษมเปลี่ยนให้
อ่า
กันททีกุซีรีครับคุณเอชนสวัสดิ์สวัสดิ์เหมครับเข้ามาแล้วครับ
กันนาที นี่ครับ เบอร์สิบสองครับ พี่ตอสครับ โตโยต้ากาซู
โอ้แต่อันดับของปิติพิรมภักดีครับไม่ได้รูดลงมาเยอะนะครับจากอันดับสองตกมาอันดับสามเท่านั้นเอง
มาแบบนิ่มๆเลยครับพี่ตอส
มีลุ้นโพเดียมเต็มตัวแล้วครับ ปิติมาซูดครับอยู่ในรถแข่งหมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นผู้นำในเวลานี้
ครับผม
เอ้าโอ้
อ้าว
ย
ไปอีกหนึ่งลามจุดอันตรายด้วยแบบนี้
โค้งแปดครับโค้งแปด
แม่
มาดู replay ครับ อ๋อเขาโดนเขาโดนแซงโดนโดนทิมโดนทิมนิดนึงครับ
โดนสะกิดโดนสะกิด โอ้ยรถของยศรันนี่
อืมรถแข่งหมายเลขแปดสิบแปดครับ
ครับ โอ้เป๊ะเป๊ะไปโอ้ย
โอ้โห พาสลิด
โอ้โหเมื่อกี้นี้
พาสลิด แซงเลยเหรอโอ้โหแล้วขึ้นมาได้ครับ
มัน มันเขาต้องหลบให้อะเมื่อกี้เนี่ย คือมันโอ้โห
เออ
กระแทก barrier ไป
ครับ
เอา เอา เอาคืนครับ จะเอาคืนครับ มา เค้นกันหน่อยมา โยเยอะแยะ อ่า เปิดอย่างนี้ โยโดนไหม โยโดนไหม โดนครับอ่า
ธนาขึ้นมาได้ครับ
ครับผม
ขึ้นมาเป็นอันดับที่สองครับธนาเสถียรธีรกุล
แลมโบก็สวนกลับ โอ้โห ดูไฟครับ เอาไฟขู่กบ กบย่างวันนี้มีเห็นแน่นอน
ล้อโอ้
โอ้โห
ยท้ายออกโอ้โห
ดีนะครับว่าเป็นนักดิฟเก่า
โอ้โห อ้าวทีนี้มาดู
โอ้โห นี่เปิดไฟวับว่าวับว่า
เอ้าเดี๋ยวนะ
เร็ว
โอ้โห
ๆยังไงเนี่ย พิษณุใช่ไหม
พิษณุครับกำลังจะไล่แซงอันดับหนึ่งครับโอ้โห
เอาดิ
ไล่มาตรงนี้แล้วครับ
เอาดิ มาจากไหน
พิษณุสิริมงคลเกษมครับเอาละครับจี
โอ้ย
ทีสาม
เอาแล้ว
ไล่ตามฟิลิปมาซูดอยู่
โอ้โหโอ้
จากเดิมที่โอ้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
ไอ้เร็วเร็วไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย ตบตายแม่ นี่ใจดีนะเนี่ย
อ
อุปาอุตส่าห์เปิดให้
ื ม
เปิดให้ฮะ เปิดให้
โอ้เนี่ยจากที่ตามเป็นสิบวินะครับ
ใช่
เราไม่ได้มอนิเตอร์แป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาทันแล้วกำลังจะแซงครับที่โค้งแปดอย่าแปะอย่าแปะอย่าแปะ
ติดแล้ว แซงได้ไหมโค้งนี้ไอ้ปึ๊บอย่าแปะเออ โดนแล้วไปโอ้โห
โอ้โห
อีกดอกหนึ่ง โอ้
โอ้ย
แม่เจ้า เฮ้ยแต่ควันควันมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ควันมา
ยางหรือเปล่า
ยางหรือเปล่าพิษณุ
เออข้างหน้าครับโอ้
ยางแตกหรือเปล่า
ลัมโบกินี่
อย่าบอกนะว่ายางแตกโอ้แลมโบกินี่ครับ
ลัมโบกินี่ชนอยู่
เบอร์เจ็ดเจ็ดครับ ไปอีกคันหนึ่งครับ เอาฟรีครับโอ้โหลื่นฮะ
โอ้โห
ไหลหลุดยางไรไหนดูดิ โอ้โอเวอร์
ออก
โอเวอร์เองฮะ แล้วดึงกลับไม่ทัน ปั้งเข้าไปเต็มๆเลยโอ้โหดูไฟ
ปังเข้าไปครับโอ้โอ้ ย
โอ้โห เลโก้ครับ เป็นชิ้นๆเลย อย่างนี้มีผลแน่นอนครับ
โอ้เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะครับเกิดอะไรขึ้นในรถแข่งของวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับ
ยังไงฮะก็จานเบรกเป็นสีส้มเลยเบรกฮะเบรก
นี่นี่ฮะเห็นไหม
เบรกแรงมากครับจานเป็นสีส้มเลยนะจานจะไหม้แล้วนะเห็นป่ะ ดูสีได้ครับ
จัง มาครับมาดูเกมกันต่อครับกลุ่มนี้
อ้าว หลุดบานไปครับเมื่อกี้นี้เปิดให้หรือเปล่า
โอ้โหจูเดติขึ้นมาอยู่อันดับสองครับ
อืม
แซนดี้ตามมาอันดับสามแซนดี้จะไล่ล่าจูเดติครับหัวหน้า เอ็น เอส เอ็กซ์ แต่เดี๋ยวต้องดูครับการแข่งขันเหลืออีกสองนาทีกับอีกยี่สิบวินาทีครับ
ครับผม
แซนดี้ไล่ตามไปอยู่ครับ Audi อาร์ แปด ไล่กดดัน เอ็น เอส เอ็กซ์ จี ที สาม
หามุมแซงหามุมแซง
แซ ง ขนาบขึ้นมาครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเปิด
ตัดสินใจอ้อมนอกเอา carry speed ช่วงขาออกสิบเก้าครับดู
โอ้โหเร็วมาก
ดเข้าไป
โอ
ทางตรง้มีโอกาสครับเอา
ย
slipstream ผ่านยี่สิบ
ไม่ได้ครับไม่ยอมครับไม่ยอม
ยังดูดอยู่ดูดอยู่ถึงไหมครับ
โอ้โหไม่ได้ครับ
ดูดไปครับดูดไป
เปิดยังไงโอ
โอ้ แซน้ดี้จะเสียบในครับ
ย
จะเป็นขวาและซ้ายเดี๋ยวดูครับวัดใจตรงนี้เบรก
เสียบใน แล้ว ได้ไหม ใจแกโอ้ยเบรกโอ้โหเอาจนได้ครับโหดโหดโคตร
โอ้ ขึ้นมาจนได้ครับแซนดี้ซูวิก โอ้โหใจคอทำด้วยอะไรพ่อหนุ่ม
แล้วตอนนี้ครับ
ทันแล้วด้วยครับโอ้้ยที่
โอ ยตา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 ย
ปอร์เช่ hairpin ครับเดี๋ยวดูเดินคันเร่งออกมา
โอ้โห
ทางตรงด้านหลังครับ
เร็วจริงๆ
ยืดยืดมาได้หน่อยครับ ต่อแปด ขวาซ้ายต่อเก้าครับจอแล้วครับจอแล้ว
เอาแล้วโอ้โห
มาสิบหกต่อสิบเจ็ด
ผมว่าทางตรงอาจจะเจอแบบเบอร์สิบเอ็ดเมื่อกี้นี้หรือเปล่ามาแล้วมาทรงเดิมเลยนะครับพยายามกักอยู่ครับตอนนี้กักไหวไหม
สิบ เจ็ด มาครับ
หักซ้ายยูเทิร์น
อาศัย เดินอ้อมนอกแล้วจะเอา carry speed นะครับแซนดี้จี้จี้จอจอ
จะ ลายเดิมไหม จะเป็นลายเดิมที่เมื่อกี้ทำเอาไว้หรือเปล่า
จอเข้าไป
เปลี่ยนลายไหมอ่าไม่ได้ครับลายนี้โอ้โห
ไม่ถึงครับไม่ถึงยังเร็วไม่พอครับ
พิษณุกักไว้ดีครับสวยงามมากครับ
นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ final lap แล้วขึ้นเขามา
ใช่ครับโอ้ยโดนตรงนี้อย่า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 ใจเย็นเย็น้อย่าสะกิดอย่าสะกิดเข้าลาย
โอ turn สามครับ จอเข้าไปอีก
ตรงแดวเลยเอ้ยเอ้ยทรงนี้ยังไง
สิบ ห้า ยังไม่ถึงครับ
โอ้โหโยนทั้งลำจริงๆครับ
จะต้องไปวัดที่นู่นแล้วครับโค้งสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบครับโอ้โห
เอาละครับตอนนี้
จ่อมา
วัฒนามอเตอร์สปอร์ตยังไงทางตรงมาจัดมาตรงมาอ่ายังได้อยู่ครับยังได้อยู่สวยงามยืดครับยืดไอ้
ลองโยกออกนอก โยกนอกแล้ว defend อยู่ด้านในครับพิษณุ
ทางตรงเฮ้ยมาแล้ว
carry speed เข้ามาแซนดี้ครับขนาบข้างได้แซนดี้ขนาบได้โค้งยี่สิบ
มาได้ยังไงแย่พึ่งตรงไปยาวๆอีกนิดเดียวดูดไปบ้านหน่อยบ้านหน่อยไปไปไปคัดไปอ่าโอ้
ได้ไหมครับ โอ้ ย โอ้โห
ยโอ้ครึ่งคัน
แม่เจ้าการแข่งขัน Thailand Supercar จี ที สาม และ จี ที เอ็ม สนามที่สองครับส่งท้ายความมันที่บางแสนกลางปี ดับลงครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วดูเหมือนอาวดี้ครับเร่งได้ดีเหลือเกินครับหมายเลขห้าสิบห้าขณะที่กลุ่มหลังครับ จี ที เอ็ม ก็ออกมาแล้วครับณัฐพงษ์ห่อทองคำมีรถแข่งหมายเลขยี่สิบหกตามมาครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับห่างออกมาอันดับที่หนึ่งครับ จูเนติ แซนดี้รอบนี้ตามอยู่ สองจุดห้า ครับไล่มาที่ turn สองทัฟเฟอร์ครับ Audi อาร์ แปด ด้วยตกมาอยู่ตรงนี้ครับความเร็วช้าลงไปมี ทางด้านของพิษณุสิริมงคลเกษมไล่ตามอยู่ครับ ฮูราคาน จี ที สาม Evo จากวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับหมายเลขยี่สิบแปดผู้ชนะเมื่อวานนี้ มานัดโดนรถแข่งของ อีชานเพียริสไล่ตามอยู่เล็กซัน อาร์ ซี เอฟ สลับลายเสียบเข้ามาข้างในโดนกันแล้วครับโค้งสิบแปดครับโอ้โห มานัดกุลปาลานนท์ขอไปครับนัทพงศ์หอทองคำโดนจิ้มเข้ามาครับนี่ครับจังหวะที่อีชานเพียริสจะเบรกแล้วก็ทิ่มเข้ามาเลยครับโอ้โห โตต้ากาซูเรซิ่งทีมไทยแลนด์เสียหายเลยครับ ตอนนี้ไปไปไป safety car ครับยังแซงไม่ได้ครับตอนนี้นักแข่งต้องต้องห้ามแซงเลยครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเอาเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะอย่าแซงอย่าแซง
จะรู้ไหม
เดี๋ยวโดนปรับเออ
รู้รู้ไม่แซงโอ้โหมี
ไม่แซงไม่แซงครับไม่แซงครับ
มีจะโชว์จะโชว์แซง
รถหมายเลขยี่สิบเจ็ดเขาเป็นรถในคลาส จี ที สาม
อ่า
อ้าวเลย
อ้าว แซงป่ะ
แซงดิ
อ้าว
แซงธงเหลืองอ่ะ
เขารู้ไหม
กลับมาสร้างคลิปกันใหม่ครับ
ผ่านนะ
ตรงนี้ตีวงกว้างหน่อยนึงเพื่อเอา carry speed ขาออก ตอนนี้ อนันทรครับไล่บี้รถแข่งของ การนาทีกุซีแล้วครับ
ครับ
คู่นี้ชิงอันดับหนึ่งในคลาส จี ที เอ็ม ครับ
โอ
จ่อเข้าไปโอ้โหอนันทรโดดสวอปออกมาขวา
้ โอ้ย โหดมาก
แล้วจะตบเข้าในนี่นะครับจังหวะโยกหลอกแต่เร่งออกมา
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเปล่าแม่ปอร์เช่ไม่ยอมครับเป็นไงล่ะ
กันนาทียังได้ครับ
กันทีเก๋ากว่าครับ อาจารย์บูมขับโหดมากอ่ะ
พี่เอ๋บอกว่านี่ครับสายตาอันเฉียบคมของพวกเราครับดึงเด็กคนใหม่เข้ามาในสังกัดครับ
อุ้ย ขับดีครับขับดีจริงครับดูไม่กลัวเลยครับและที่สำคัญคือคันหน้านี่พี่บูมเขาขับแบบเนียนด้วยนะครับคือไม่มีการตุกติกให้น้องมันเสียอาการเสียจังหวะแซงได้ก็แซงไปอย่างนี้ครับแซงได้หรือเปล่าแซงได้หรือเปล่าบานบานโอ้โหนิดเดียว
ข้างนอกครับ คือ คือบูมเขาหลับขับอยู่ใน line defense นะครับ
ครับ
ยังป้องกันไว้ได้ครับ
เปลี่ยนลาย
ออกมาด้านขวาครับข้างหน้าแต่ข้าง
เปลี่ยนละไม่ได้ไม่ได้บูมได้อยู่
ต่อไป เป็นโค้งซ้ายครับโค้งสอง
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับ
เฮ้ย
ได้เห็นการไล่บทกันของนักขับระดับชั้นนำครับ
โอ้ดูครับเอ้ยเอ้ยมีสะกิดโดนโดนนะโดน
โอ้ ยโดนโดนไหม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 
โดนฮะ
โอ้โหโดนกันไปครับ
ไม่แซง ก็ยกให้หน่อยนะครับเพราะว่าขอโทษ
อ่ายกให้หน่อย
ขอโทษพี่ครับเมื่อกี้ไม่ตั้งใจ
ได้ครับ จะได้ไม่โดนปรับครับเพราะว่าไม่ทำให้อันดับเสียครับ
ครับผมโอ้โหสะกิดติ่งปึ๊กปึ๊กเลยเมื่อกี้นี้
แล้วก็นี่ครับจังหวะ replay ครับโอ้
เบรก
ความเร็วมาเกินครับ
เบรกกับเพื่อม
พยายามหักแล้วครับ
โอ้โหสไลด์ทั้งลำเลย
นิดนึงครับมีมีมีแปะนิดนึง
แปะฮะแปะอยู่แล้ว
เอ้าแล้ว
อ้าวล้อแบะไปหนึ่งลำใครอะบอเช่สี
หมายเลขหกสิบสามครับ
อุ้ยล้อหลุดขวางแท็กด้วยอุ้ย
โอ้ ย
ยางเขา
โอ้ย
ใจคอทำด้วยอะไรครับพี่ฮะ
เนี่ยดูโอ้ยมาที่โค้งสิบห้าจริงด้วยครับล้อหลุด
ล้อหลุดไปเลย
ไหลไปดื้อๆครับกระดอนเด้งกับ้ดึง
โอ ย
ดึง กลับมาที่
โอ้โหอย่างดีจริงครับนี่ครับเกาะ
track ครับโอ้โหหนึบ
หนึบ เนี่ยหนึบ
แต่ขึ้นมาโค้งสิบห้าครับโอ้โหผิดคาดครับ
อ้าว โอ้โห โหดร้าย
โอ้
ใจคอทำด้วยอะไร
เล็งอยู่สามสี่ รอบขึ้นมาจนได้ครับอนันทร เป็นผู้นำในคลาส
ใจคอ
จี ที เอ็ม แล้วครับ โหดจริงๆครับอนันทรตั้งเนียนนาถชัย
โอ้โหตอนนี้วัฒนาน่าจะกรี๊ดแล้วครับผมบอกเลยว่าทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตวันนี้หล่อมากครับ
มาแล้วครับตอนนี้ปากทางพิษเปิดนะครับอ้าวยี่สิบเจ็ดทิมเข้าไป
อ่ะ
นี่ครับผู้นำ
โอ้โห
จูเนติครับ มี replay อะไรให้ดูครับ เดี๋ยวดูอ๋อรถแข่งหมายเลขยี่สิบเก้าครับอนันทร
อ้าวจริงเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวครับยี่สิบเก้าผู้นำในคลาส จี ที เอ็ม ครับ
อ้าวลุ้นตอนนี้กำลังจะลุ้นกันต่อว่าเบอร์ยี่สิบแปดเนี่ยเมื่อนำออกมาแล้วเนี่ยจะสามารถทำอะไรกับเบอร์ห้าสิบห้าได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองกับสามนะครับ
ชอติดเข้ามาที่ hairpin ครับ
ครับ
เดินคันเร่งออกมาเอาลองขึ้นมาตรงนี้เลยครับโอ้โ
อ้าวโอ้โห
หอยาก chicane ขึ้นมา
กล้าหาญมากครับผมตอนนี้ครับ
แล้วตัดมาดูตรงนี้หน่อย
โอ้โห
อากัสนันดี้มาติดจนสว่านสวัยเหมแล้วครับ
โอ้โหเร็วมากครับโยนมาทั้งลำสไตล์ของแซนแซนดี้ที่ขับเลย
ครับนี่คืออากัสนันดี้ครับ
ครับโอ้โห
ต่อเข้าไปที่โค้งสิบเจ็ดแต่จังหวะนี้ครับ
เออยังได้อยู่ยังได้อยู่
ชนสวัสดิ์ปิดอยู่ด้านในครับเป็น line defense ที่ดีครับ
ครับ
แต่จังหวะ carry speed ออกมาเนี่ย
อืม
เบอร์ยี่สิบห้าจะได้ความเร็วเหนือกว่าครับเดี๋ยวต้องดูพละกำลังในช่วงทางตรงครับ
ครับ
ออกมาจากโค้งยี่สิบดู
แลมโบแรงแลมโบแรงกว่านะแลมโบแรงกว่ามา
ดเข้าไป จ่อเข้าไปจ่อเข้าไปจะสลับมา
อ่าเปลี่ยนมา โดดมาอย่างแรงกว่า
ไม่ถึงครับไม่ถึงจะลองทิ่มเข้ามาข้างในไหมครับ
ไม่ ไม่ยาไม่มีไม่มี
จะเสียบเข้าไปโอ้
เสียบเสียบ ต้องยกต้องยกต้องยกโอ้โห
ยของสองครับของสองโอ้โหขึ้นมาจนได้ครับอากัสนันดี้
ดูครับ พี่เอยอมไม่ยอมไม่อ่าไม่ยอมกระแทกครับเปิดให้ไปครับอ่า
โอ้โหขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองครับโอ้แต่ว่าถ้าจะไปลุ้นตำแหน่งผู้ชนะกับกายาดินี่เนี่ยห่างเหลือเกินครับ
ยาก
อาร์ ซี เอฟ จี ที เอ็ม สองคันโอ้เดี๋ยวดูเหมือน เวลาแล้วก็ความเร็วโอ้โหมีมีถูถูหน่อยนึงครับ
ถูเลย
อ้าวยี่สิบห้าครับโอ้โหอากัสนันดี้
จอด อากัสโอ้ยจบเลยครับโอ้โห
โอ้โห ไปจอดอยู่ตรงนี้ครับจุดนี้ก็แซงไม่ได้ครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับ พี่เอ
มีธงเหลืองอะ
ตรงนี้แซงไม่ได้พี่เอก็ชะลอความเร็วไว้อยู่ครับป้องกันตัวเองไว้ก่อน
แล้วก็
อ่า
เร่งออกจาก โค้งหกมาแล้วปิติพิรมภักดีจ่อเข้ามาติดแล้วครับโอ้โหไม่เหลือ
โอ้ย เจ้า ผมบอกแล้ว
เหลือไม่ถึงเหลือไม่ถึงวินาทีแล้วครับจ่อเข้ามา
เจ้าแห่งขุนเขาไหลมา แล้วก็ตบเข้าไป
มาที่โค้งแปดครับ
โอ้โห
โอ้ยใกล้เข้าไปทุกขณะครับปิติพิรมจ่อมา
เป็นไง นักแข่งใหม่สังกัดของโตโยต้ากาซูเรซซิ่งทีมครับปิติพิโรมภักดี
ตอนนี้เลือกอยู่นอกลองสวอปในโยกนอกครับจะเอา
อ่า
carry speed ในช่วงทางตรง
ได้ไหมได้ไหม
ดู ดออกมาจากโค้งสิบเก้าครับจ่อเข้าไปจะเลือกตรงไหนกัน
ซ้ายกับขวา โอ้โห เอาเว้ย
ยัง safe safe อยู่ครับ
ที่สองที่สาม
safe safe กันอยู่ครับทั้งคู่ครับขณะที่พวกเราก็หายใจไม่ทั่วท้องเช่นเดียวกับแฟนๆทั่วประเทศครับ
ครับ เพราะว่าเราอ้วนนะครับ
จ่อเข้าไปได้อีกแล้วครับเนี่ยฮะโค้งสิบเจ็ด
อ่า โอ้ยเร่งเร่ง
เดี๋ยวดูครับจะลองยังไงครับพี่เอ๋บังอยู่ตรงกลางครับลายตรงนี้โอ้
สวยครับ บังสวย
ยไปกระแทกเข้า
บังบัง นิดนึง นิดนึง
ขาเข้านิดนึงครับโอ้
อ่าไปยาวๆ
ยเสียวเสียวเสียว
อยู่ในเกมอยู่ครับไม่มีปัญหาครับ
โอ้โห
เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตั้งใจครับ ไปต่อครับ แล้วนี่ครับ พี่ต๊อดติดรถนักรอบ อ่ะ ไปได้ โอ้โห จังหวะนี้
โอ้โห นี่แหละครับ Racing Spirit ในหัวจิตหัวใจของนักขับทั้งคู่ครับ
ครับ เบอร์สิบเอ็ดครับ ไม่ต้องไปแลกกับเขาครับ ยังไงเราก็จบอยู่แล้ว
เป็นรถน็อกรอบครับรถน็อกรอบครับกายาดีนี่ครับ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ โอ้เนี่ยครับสะบัดไปหน่อยหนึ่งครับ
โอ้นะครับ
เสียจังหวะครับ โอ้โห ชะงักเลยครับโอ้ย
ก็
ช้าลงไปประมาณสองวินะเมื่อกี้เนี่ย
ก็ก็น่าจะน่าจะพอใจกับอันดับสามแล้วล่ะครับ
อ่ากองตัดมาอันดับที่หนึ่งเข้าไปเรียบร้อย
นี่ครับ จัดการปิดจ็อบคว้าชัยชนะในเรสที่สองไปครองแล้วครับ
ครับผม